ขยญาตโยมทั้งหลายฟังคำอธิบายการจเจริญกรรมฐานสักเล็กน้อยเวลาฟังโยมไม่ต้องพนมมือจ้ะเพราะเวลานาน,านจะเมื่อยมือมากวันนี้ก็ขอพูดเรื่องกรสินที่เรียกวันนี้และกสินเพราะว่าคำว่ากสินเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญคือฝึกเป็นสมาธิได้ง่ายแต่ว่าก่อนจะพูดถึงกสินก็ขอแนะนำเบื้องต้นก่อน การเจริญระกรรมฐานเบื้องต้นมีสภาพเหมือนกันหรือว่าอันดับแรกให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเวลาหายใจเข้าก็รู้อยู่ว่าหายใจเข้าเวลาหายใจออกก็รู้อยู่ว่าหายใจออกถ้าจิตละเอียดไปกว่านั้นหายใจเข้ายา,ยาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ยานี้จะดีมาก ขณะใดที่ญาติโยมพระทบริสัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านถือว่ามีสมาธิในอนาปานุสิกรรมฐานเพราะว่าคำว่าสมาธินี่แปลว่าตั้งใจถ้าเราตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งอารมณ์ยังทรงจุดนั้นอยู่ที่อว่ามสมาธิระยะต้นๆท่านยังแนะนำให้รู้ลมหายใจเข้าใจออก ถ้าต่อไปก็ใช้คำภาวนาควบคู่กับลมให้ใจถ้าการเจริญกรรมาฐานทั่วทั่วไปก็ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธเป็นพุทธานุสติเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธแต่หกาว,ว่าบรรดาญาโยมพุทธบรอิสัตวันนี้ถ้าต้องการเจริมญมโนยิธิ คำว่ามโนยิธิเป็นหมวดของอภิญญาที่แปลว่ามีฤทธิ์ทางใจให้ใช้คำนาว่าณมะพาทะคือว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่าณมะเวลาให้ใจออกนกวาพาทะการปฏิบัติการรู้ลมห้ใจเข้ารู้ลมหาใจออกนี่เป็นปกติที่กรรมฐานทุกกอง แต่ว่าการจเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็ให้ต้องการให้ทุกคนหวังนิพพานว่าทำอย่างน้อยถ้าอย่างเลวที่สุดเราตายจากความไม่คนก็เป็นนางฟ้าบ้างเป็นเิวดาบ้างในที่วอย่างต่ำถ้ารณมอย่างกลางก็เป็นพรมถ้ามีอารมณ์ละเอียดอสะอาดที่สุดก็เป็นไปพระนิพพาน แั่นั้นในฐานะที่เราปฏิบัติเพื่อต้องการเดินเข้าไปสู่นิพพานก็จะใช้แต่เพียงรู้ลมไม่ใจเข้าใจออกนั้นไม่พอดังนั้นในตอนแรกพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนําว่าก่อนที่จะรู้ลมให้ใจเข้าก่อนที่รู้ลมให้ใจออกหรือว่าก่อนที่จะภาวนาก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแผ่เมตตาไปในจัก,กรวาลทั้งปวง หมายความว่าทําความรู้สึก่นโลกนี้ทั้งโลกจะมีคนกี่คนก็ตามจะมีสัตว์กี่ตัวก็ตามจิตใจของเราจะมีความรู้สึกเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมดเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครจะไม่มีเวรมีภัยกับใครใน,นกหมายความว่าเราคิดจะคิดว่าคนทุกคนเป็นเพื่อนของเรา แล้วว่าสัตว์ทุกตัวเป็นเพื่อของเราถ้ารณมจิตคิดอย่างนี้จิตใจก็เป็นสุขต่อไปพระเจ้าก็ทรงให้พิจารณาศีลคือสํารวมคระวังในศีลว่าเวลานี้เรารักษาสิลงกี่สิขาบทถ้าชิ้นห้าก็มีห้าข้อถ้าเป็นศี้นแปก,ก็มีแปข้อถ้าเป็นกำหบดสิบก็มีสิบข้อ ถ้าเราสักษาสินประเภทไหนเราพยายามรักษาศีลทุกข้อให้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่บกพร่องก็วงความว่าอันดับแรกเราต้องเป็นคนมีเมตตาจิตและคําเมตตาจิตนี้ไม่ใช่มีเฉพาะ,จะเจริญกรรมฐา,านนะให้มีตลอดเวลาด้วยการมีสิ่งทบ้วนก็ไม่ใจเฉพาะเวลาจเจริญกรรมฐา,านจงเป็นคนมีศีลตลอดวันตลอดคืน ถ้ามีเมตตาจิตด้วยมีศีลด้วยมีความเคารพในพระเจ้าในพระธรรมในพระอาญยสง์ด้วยทั้งหมดนี้ทุกคนจะไม่เดินทางไปสู่อบายภูมิคือหลังจากตายชาติดีแล้วจะตายอีกยี่ชาติก็ตามจะไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดือจฉานถ้าอย่างต่ำก็เกิดเป็นเทวดาด้วยนางฟ้า อย่างกลางเกิดเป็นพรมถ้าจิตไม่นิยมร่างกายก็ไปเกิดในนิพพานรวมความว่าในเมื่อเรามีเมตตาจิตเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรามีสินห้าบริสุทธิ์ก็เป็นคนที่ปิดอบายภูมิคือบาปเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่มีโอกาสให้ผล หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระตัสสุนก็ทรงแนะนําว่าจงตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกําหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาพิจารณาตามปัิญาัยา <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะแนะนําเรื่องกระสินก็เป็นความรู้พิเศษคําว่ากระสินแปลว่านิมิตหรือเครื่องหมายวันนี้ดีแล้วกรสินคือสินสีเขียว กระสินสีนี่มีสีสีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวที่ผ่านมาแล้วเป็นกระสินสีเหลืองวันนี้เป็นกระสินสีเขียวช่วด้วันนี้แล้วกระสินวิธีปฏิบัติก็ให้ทําสีเขียวทาผ้าก็ได้ทากระดาษก็ได้ทาขันน้ําก็ได้วางไว้นขนา้างหน้าหรือจะผ้าเขียวเขียวหรือกระดาษเขียวเขียวก็ได้ตัดให้เป็นแผ่นโตสักนิดหนึ่ง พอที่มองและสบตบาย <c oughs> อันดับแรกลืมตาดูภาพสีเขียวจำภาพไม่ได้ขณะที่ลืมตาดูใช้คำภาวนาว่ามีละกะสินังแปลว่าสีเขียวนีละกะสินังนีละกะสินังแล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้นก็ภาวนาว่ามีละกะสินังทำอย่างนี้ ถ้าภาพนั้นเลือนไปใจ่ายใจก็ลืมตาดูใหม่เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพการทำอย่างนี้เป็นการฝึกสมาธิของจิตและก็เป็นการฝึกได้เร็วมากว่าหนึ่งทุกคนต้องรู้ลมหายใจเข้าออกในราการที่สองมีภาพนิมิตมีสีเป็นนิมิตจําสีเขียวแล้วก็เวลาภาวนา จำภาพสีเขียวก็รู้ลงไม่ใจเข้าออกด้วยแล้วภาวนาว่านีละกสีดังนี้ละกะสีดัง,ะะดงตอนนี้แต่ว่าจำจิตจำภาพได้บ้างจำไม่ได้บ้างจำภาพประเดี๋ยวเดียวภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีเขียวสักประเดี๋ยวหนึ่งภาพก็เลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าคานิกะสมาธิคือเป็นสมาธิเล็กน้อยสมาธิยังไม่สูงแต่ความจริงถ้ากำลังใจขบรรดาญาโยมพระทริษัตมีสมาธิขั้นสมาธิเล็กน้อยแค่นี้ตายจากความมีคนเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไปสวรรค์ได้ก็ถ้าจะถามว่าสีเขียวไม่เปรียนอะไร ถ้าว่าถึงอนุภาพของกระสินัน่นกหมายความว่าสถานที่ใดถ้ามีความสว่างมากเกินไปต้องการให้สถานที่นั้นมืดมืดมากหรือมืดน้อยตามความต้องการของเราเขาใช้ดีแล้วกรสิงเขาช่วยเพื่อนดับแรกตั้งจิตนุปจารสมาธิอธิษฐานว่าสถานที่นี้จงมีสีมัวหรือสีมืดขนาดไหนก็ตามตามความต้องการ หลังจากนั้นข้าทำจิตให้เข้าถึงฌานส <c oughs> ี่เพื่อนถึงฌานสี่แล้วก็ลดจิตลงมาตั้งจิตไว้แค่อุปจารแลสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าขอที่นีที่นี้จงมืดตามที่เราต้องการเพียงเท่านั้นสถานที่นั้นจะมืดตามที่เราประสงค์หรือว่าถ้าบังเอิญเรามีของสิ่งอื่นซึ่งเป็นไม่ใช่สีเขียวไม่เป็นที่ถูกใจของเราเราต้องการสถานที่นี้เป็นสีเขียว จะเป็นของเล็กของใหญ่อาคารสถานที่ก็าตามแล้วก็ตั้งใจอธิฐานว่าขอที่นี้จงเป็นสีเขียวสีจะเขียวตามแต่ว่าความุงหมายจริงๆพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนฝึกสมาธิถ้าสมมติว่าเราจับภาพสีเขียวจนชินตาชินใจลืมตานึกถึงภาพเห็นมองเห็นภาพหลับตาจำได้นานแสนนาน คำว่านานแสนนานก็อาจจะถึงสองนาทีสามนาทีก็ได้ยิงถือว่านานภาพไม่เลือนไปจากใจอย่างนี้เรียกโอเคเนอุกหานิมิตเบื้องต้นต่อไปภาพก็จะทรงนานกว่านั้นแล้วเราสามารถจะบังคับนึกว่าภาพนี้จะสูงขึ้นมันก็สูงขึ้นภาพนี้จะต่ําลงภาพก็ต่ําลงภาพจอยู่างซ้ายภาพอยู่ขวาภาพอยู่างหน้าภาพอยู่ข้างหลัง อย่างนี้ยังไงก็ตามภาพเป็นไปตามใจเราชอบอย่างนี้ถือว่าอกหานนิมิตตอนกลางต่อไปภาพก็จะกลายจากสีเขียวค่อยๆเหลืองขึ้นมาทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่งเหลืองเต็มอัตราอย่างนี้ถือวอาอา่าอุปราอุจาะสมาธิตอนกลางไม่กันจะใกล้จะถึงที่สุด ต่อไปภาพจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายต่อไปเป็นสีขาวขณะที่ภาพกลายเป็นสีขาวเป็นแผ่นเต็มแบบนี้ท่านถือว่าเต็มกําลังอุปจารสมาธิถ้าถึงจิตก,ก็เท่องอุปจารชานแต่ถ้าบาังเองิญเราคิดว่าเห็นภาพสีเขียวกําลังใจข็งเรามีความเลื่อมใสไม่พอ ก็คอนนึกเปลี่ยนจากภาพสีเขียวว่าภาพสีเขียวนี่ภาพกสินนี่ต้องหายไปสีขาวแล้วนะภาพกรสินนี่ต้องหายไปขอภาพพระพุทธเจ้าจงปรายกฏแทนเพียงเท่านี้ภาพกระสินจะหายไปภาพพระพุทธเจ้าจะปรากฏถ้าภาพพระพุทธเจ้าปรายกแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธอย่างนี้กํลาลังจิตจะทรงฌานได้ดี คือว่าเกสินนี่ความจริงเขามีไว้เพื่อการฝึกการทรงชาญเพราะเป็นกรรมฐานที่เป็นสมาธิง่ายแล้วก็ทรงชาญได้เร็วแต่ก็เป็นวิธีซ้อมกําลังใจของเราด้วยว่าจิตของเราเป็นสมาธิดีแล้วหรอยังถ้าจิตเราไม่เป็นสมาธิดีเป็นสมาธิดเด็กน้อยภาพเกสินที่เราจําไปเดี๋ยวเดียวจะหายไปเราก็ต้องดื่มลืมตามาดูใหม่ ถ้าว่าสมาธิดีขึ้นภาพกระสินนั้นใหญ่จะทรงอยู่นานกว่าเดิมจะเป็นได้ทั้งสองสามนาทีนี่ดีขึ้นแต่ก็เป็นสีเขียวตามเดิมถ้าสมาธิของเราดีมากกว่านั้นทรงก,การดีขึ้นมีกำลังสูงขึ้นนี่เป็นการซักซ้อมกำลังเขาสมาธิด้วยก็สามารถจะบังคับให้ภาพกระสินนั้นสูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ซ้ายก็ได้อยู่ฟ้าก็ได้ตามใจชอบ ถ้าภาพสุงสมาธิเรามีเข้าถึงปีติอิ่มเอ,อิบดีภาพกระสินเจ้าก็ค่อยๆกลายเป็นสีขาวถ้าขาวทั้งผืนนี่สมาธิแสดงว่าเต็มอุปจาระสมาธิก้อนิมิตอันนั้นก็เต็มอวเต็มอุปจาระนิมิตกําลังเต็มแต่ยังไม่ถึงฌานสมาบัติแต่ก็ทรงตัวดีอย่างนี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงภาพจากภาพสินไปภาพอื่นได้ตามชอบใจ ถ้าอย่างเราคิดว่าญาติของเราอยู่ไกลแสงไกลอยากจะทราบว่าเวลานี้เขาทำอะไรอยู่ามีความสุขหรือความทุกข์เราก็จับภาพกระสินที่เป็นสีขาวแล้วมีจิตผ่องใสสีผ่องใสแล้วก็ตั้งใจนึกว่าพอภาพกระสินนี้จงหายไปภาพญาติของเราอยู่ที่ไกลของจปรากฏในที่นี้ เพียงเท่านี้ภาพของญาติเราที่อยู่ที่ไหนก็ตามจะปรากฏชัดถ้าเห็นวงแคบเกินไปก็ขอว่าขอเห็นทั้งหมดมีใครอยู่บ้างมีบ้านขนาดใหญ่ขนาดโตขนาดไหนหรือต้องการเห็นทั้งนบนอันนี้ได้เลยตามใจชอบกรมความวัากาศีลนี่นมีประโยชน์ใหญ่สำหรับเป็นการซักซ้อมกำลังใจของคนนักปฏิบัติถ้าสมาธิดีส,สังกสิศก็จะอยู่นาน ถ้าสมาธิไม่ดีกสินลก็หายไปจะได้รู้จากกำลังเจตัวเองว่าเวลานี้สมาธิเราดีหรือไม่ดีต่อน,นี้ไปก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพระสงฆ์ใน,นด้านการฝึกมโนยิทธิเพราะส่วนใหญ่วันนี้จะมาฝึกมโนยิทธิที่แนะนำได้กสินก็เพราะว่าเป็นกรรมฐานได้กรรมฐานสี่สิบตั้งใจจะแนะนำให้รู้ให้หมด ไม่อย่างนั้นปฏิจะเข้าใจว่ากรรมฐานในพุทธศาสนาเนี่ยมีอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งควจริงไม่ใช่อย่างนั้นสําหรับมโนยิทธินี่ก็เป็นท่างกสินด้วยและก็เป็นพุทธานุสติด้วยคําว่าพุทธานุสติคือนึกถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นกรสินก็คือเห็นภาพพระพุทธเจ้าหรือภาพพระรูปภาพพระพุทธรูปเป็นกระสินแต่เรานึกว่าเป็นพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ ถ้าเราเห็นเป็นสีเหลืองเป็นปิตกากกสินถ้าเราเห็นเป็นสีขาวเป็นโอตาอสิกาสินถ้าเห็นเป็นแก้วสีใสเป็นอาโลกสินอย่างนี้เป็นต้นตอนนี้มโนยิธิเราปฏิบัติกันทใหมให้ทราบว่าการปฏิบัติมโนยิธิขั้นแรกจะต้องได้ทิพย์ัคุยา,ยานก่อน ถ้มามื่อทิพยานี้เราจะเห็นนรกเราจะเห็นสวรรค์เห็นพุม,มโลกเห็นทุกอย่างที่เราต้องการเห็นที่ตาเนื้อเราไม่สามารถจะเห็นทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญตามคําสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและว่าถ้าทําคล่องตัวจริงๆจะสามารถระลึกชาติได้ด้วย แล้วก็อยากจสามารถจะรู้ว่าถ้าเราตายจากความเป็นคนชาตินี้เราจะอยู่ที่ไหนเราจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนจะอยู่พรมโลกชั้นไหนจะอยู่ที่ไหนเราจะทราบทราบก่อนที่จะตายทราบตั้งแต่บัดนี้ไปต้นไปทราบแน่นอนเราจะได้มีความดีใจว่าการตายครา้นี้ตายไปแล้วเราไม่ลําบากมัามีความสุขมากกว่านี้แต่ความจริงุณประโยชน์มากกว่านี้นะแต่เรี่ขอแนะนําในการปฏิบัติปฏิเวลาจะไม่พอ วิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกก็รู้ลมหายใจเข้าใจออกเหมือนกันคือว่าอันดับแรกจริงๆเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ฝึกใหม่นึกถึงภาพพระพุทธร,รูปองค์ใดองค์หนึ่งคือพระพุทธร,รูปจะเป็นองค์ใดก็ตามที่เราชอบที่เรามีความครบมากนึกถึงภาพท่านแล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกภาวนาด้วยคำภาวนาใช้คำนาสีคำมณนะมะปะทะ ทื่เวลาให้ใจเข้านึก,กว่าธรรมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพระธาขณะที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกที่เขา,า,าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนอย่าบังคับร่างกายจงย่าบังคับร่างกายจงให้ใจแรงให้ใจเบาปล่อยไปตามเรื่องการหายใจเป็นหน้าที่ของร่างกาย แต่การเอาจิตใจเข้าไปรู้ลมหายใจก็ออกเป็นเรื่องของเราต้องปล่อยกายตาสบายไปงั้นยันเลยขอย้ำใหม่ว่าเวลาหายใจเข้านึกตามมัะมะเวลาหายใจออกนึกตามมพระทะพร้อมกันนั้นให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งองค์ใดองค์หนึ่งการรู้ลมหายใจเขา้าหายใจออกเป็นอนาปานุสติกบาลฐาน ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเวลานั้นท่านมีสมาธิที่เรียกว่าอนาปานุสติได้เหน่งกองละรายการที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐานรายการที่สามจิตนึกถึงพระพุทธรูปภาพพระพุทธรูปเป็นเกสินถ้าสีเหลืองเป็นปัจจักปิตกเกสินเป็นต้น ในเวลาที่ญาติโยมภาวนาอยู่แบบนี้ครูก็ใ่่ภาวนาประมาณสิบนาทีขณะที่ภาวนาอยู่กบรรดาญาติโยมพุทธบรัษัทจงอย่าอยาก,ยยาก,ยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นยางไเพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นเข้าจิตจะฟุ้งซ่านความเป็นทิศจะไม่เกิดขณะภาวนาและรู้ลมหายใจก็ออกต้องการให้ฝึกจิตให้ทรงตัวเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาสิบนาทีที่ครูให้เวลาไว้อย่านึกว่าเร็วแต่ความจริงเวลาไม่นานแต่ถ้าว่าเวลาดัานอาจจะมีรมอื่นเข้ามาแทรกภาวนาไปภาวนาไปหรือมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาแทรกอันนี้ก็เป็นของธรรมดาถ้ามีอย่างนี้อย่าอย่าจะหนีใจตัวเองว่าเร็วยังไม่เร็วเพราะเรากําลังฝึกก็องมีเผลอบ้าง ในเมื่อรู้ตัวมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกก็ทิ้งอารมณ์อื่นเสียหันเข้ามารู้ลมให้ใจเข้าออกไปให้ใจเข้านึกวันนะมาใ,ใจออกนพรภาะหลังจากนั้นเวลาพอสมควรครูก็จะเข้าไปแนะนำขณะที่ครูเข้าไปแนะนำเข้าไปดั่งกลางวงหรือนั่งคณะเข้ามาดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนเลิกภาวนาทันที ตอนนี้ไม่ต้องภาวนาแล้วเลิกไปเลยการรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็เลิกไปด้วยลอยใจตามสมบายแต่ว่าครูเขาจะแนะนำในการตากีริย์เพื่อต้องการให้จิตเครื่องญาติโยมทุกคนเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพย์จักรยานขณะที่ฟังเสียงของครูผู้แนะนำเวลานั้นเขาจะแนะนำธรรมะ ขณะใดที่จิตใจของบรรดาญาโยมฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตใจจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตค่อยๆว่างจากกิเลสกิเลสกับจิตค่อยๆห่างกันทีละน้อยเดือน้อยเดือน้อยเมื่อห่างกันมากพอสมควรความเป็นทิพย์ก็จะเริ่มเกิดความเป็นทิพย์ของจิตนี่ครูเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่างหน้าบ้าง เขาถามอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงตัวของเขาหมายถึงเทวดาหรือนางฟ้าหรือปุ่มรืยพ,พระอริยเจ้าที่านมาสงเคราะห์ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัเทเชื่อความรู้สึกของจิตถ้าความรู้สึกของจิตว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีถ้าความรู้สึกของจิตไม่มีก็ตอบว่าไม่มี ถักต่อไปก็จะถามว่าท่านี่อยู่ก็น่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ความรู้สึกเป็นยังไงตอบตามนั้นก็ถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกตอน,นี้ความรู้สึกนี่ยโยมเป็นทิพยกุยานคําว่าทิพยกุยานนี้ไม่ได้แปลว,ว่าตาทิพยถ้าตาทิพยเขาต้องเรียกชื่อกันว่าทิพเนตรทิพนตรนี้ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหม อย่างเรามีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้จึงต้องหลับตาแล้วก็ใช้ใจไประทิพย์แต่มดังนี่นคคาว่าทิพยญญาณแปลญญาแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใครตาทิพย์ให้ถือความรู้สึกทางใจครั้งแรกเป็นสำคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นปับ๊บให้เชื่อทันทีว่านี่ถูกต้องจะไม่มีผิดนั้นได้ความเป็นทิพย์ของจิตท่บรรดาญาโยมพ,ยพยุทธบริสัทจะเได้ ก็ย่อ,ยอมไม่เสมอกันไปของธรรมดาทั้งนี้ก็ขึ้นแก่การปฏิบัติกำลังใจของญาติโยมเองไม่ใช่ไม่ใช่ครูบังคับถ้าขณะที่ญาติโยมฟังคำแนะนำของครูในฐานะก็ครนำในการตากิเลสถ้าเวลานั้นจิตใจของญาติโยมสะอาดจากกิเลสเล็กน้อยเพื่อสะอาดไม่มาก เวลานี้ความเป็นทิพย์ก็จะเกิดขึ้นน้อยนั่นก็หมายความว่าจะมีแต่ความรู้สึกของจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้จิตครั้งแรกของจิตถ้าบังเอิญเวลานั้นจิตสะอาดจากกิเลสปลางกลางถ้าเป็นอย่างนี้แต่เมื่อจิตรู้มีความรู้สึกขึ้นจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะักถ้ากําลังใจขบรรดาญาโยมพยุทธริษัท มีจิตสะอาดถึงที่สุดในเวลานั้นเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากที่เป็นอย่างนี้พเพื่ออาศัยกำลังใจของยำดาญาโยมฉะนั้นเวลาที่ปฏิบัติจริงๆเวลารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็พยายามระวังย้ายจิตมาฟุง่งสร้างเกินไปตั้งใจว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ใ,ใจออก แล้วภาวนาตามาให้ใจเข้าหรือกวนะมาใ,ใจออกจะพาทะแต่ในเวลาที่ครูคัดแนะนำในการตักกิเลสก็จงใช้ปัญญาคล้อยตามไปโดยเห็นโทษของกิเลสถ้าบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัต์เห็นโทษของกิเลสชัดจิตจะสะอาดมากเราก็จะเบื่อเรื่องขู่กิเลสโชคราวถ้ารณมเบื่อเรื่องกิเลสเกิดขึ้นจิตก็สะอาดจ,จะมีรมผ่องใส แล้วก็สำหรับญาติโยมที่ได้แล้วในตอนต้นเมื่อรู้เราไม่ใจเข้าออกแล้วก <c oughs> ็จึงนึกถึงอริยสัจ <c oughs> อริยสัจที่มีความสำคัญก็คือทุกข์ให้มีความเข้าใจว่ากายเกิดมีร่างกายเป็นคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุกข์ขั้นแรกก็คือความหิว ความหิวเกิดขึ้นก็ทุกข์ความระหายเกิดขึ้งก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็ทุก,กขกก์ความแก่ปลายกฏก็ทุกข์ความทัดพลาดจากของรักของชอบใจก็ทุกข์การประยกอบจิจการงานมีความหนอยยากก็ทุกข์ถ้าเราเกิดเป็นคนอย่างนี้กี่ชาติแล้วก็ทุกแบบนี้ตอนนี้เราจะไปไหน ้าจะไปเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมอันนี้ถ้าไม่มีทุกข์แน่แต่การไม่มีทุกข์ก็เทวดานางฟ้าหรือพรหมนี่ก็เป็นสุขไม่นานในเมื่อหมดบนศาส,สนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ก็มีความจําเป็นว่ามีดแดนเดียวที่มีความสุขตลอดกาลนั่นคือนิพพานหลังจากนั้นก็ตั้งใจคิดว่าถ้าเราตายคราวนี้ขอถือว่าเป็นการตายครั้งสุดท้าย ความตายจะไม่มีกับเราอ,อีกเราต้องการนิพพานจุดเดียวหลังจากนั้งขอทุกคนที่ทําแล้วคอยการซักซ้อมนะกายจิตใจจับพระรูปพระสง์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่เคยเห็นแล้วอจิตไปตั้งว้ที่นิพพานเวลาที่ครูซักซ้อมไม่จะมีการข้องตัวมากอรรบรรดาญาโยงพระธบริษัทตอนนี้ไปขอญาโยงทุกคนหันหน้าไปทางพทธรูปสมาตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานปรรมฐาน